อยากจะพาไปหนองบัวลำภู คือฝั่งสามีเนี่ย ติดคุกมา7 ปี เพิ่งพ้นโทษมา3 ปี แล้วก็มาทราบในเวลาต่อมาว่า ภรรยา ก่อนหน้าเนี่ยเอาเงิน จากการสามีได้จากการค้ายาเสพติดเอาไปปั่นสล็อต
เสียเป็นแสนนะคะ
แค้น ก่อเหตุคว้าปืนยิงภรรยาดับเลย
ภรรยา
คือ
ค่ะ
ไม่รู้จะว่ายังไงเงินจากการค้ายาเสพติดโกรธมากสามีไปติดคุกภรรยาระหว่างนั้นเอาเงินที่รายได้จากค้ายาไปปั่นสล็อต
แล้วเสียเป็นแสน
แค้น
แค้นก็เลยคว้าปืนมายิงภรรยาตัวเอง
จะตกใจเรื่องอะไรดี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านกุดแห่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะบ้านหลังนี้ที่เกิดเหตุยังสร้างไม่เสร็จผู้ก่อเหตุฝ่ายสามีอายุ 35 ส่วนฝ่ายหญิงผู้เสียชีวิตชื่อคุณลดาวันค่ะถามเพื่อนบ้านบอกตอนเช้า ตัวเพื่อนบ้านเนี่ยเอาวัวไปปล่อยบ้านเนี่ยอยู่ติดกันได้ยินเสียงเอตโรเสียงดังลั่นเลยแต่ฟังไม่ได้สับว่าเขาพูดกันว่าอะไรปรากฏว่าปล่อยวัวเสร็จมานั่งกินข้าวเช้าเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้น 1 ครั้งหันไปอีกทีเห็นฝ่ายสามีชื่อนายสุริยาเดินออกมาแล้วเหมือนมายืนกดโทรศัพท์มือถือส่งข้อความหาใครบางคนอยู่ครู่หนึ่งเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ยังสร้างไม่เสร็จด้านข้างยัง เหลือมาแม่ลูกอ่อน
ทีนี้ผ่านไปประมาณ 20 นาทีชาวบ้านในหมู่บ้านซึ่งเป็นญาติกับฝั่งของภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยค่ะขับรถมาจอดและเข้าไปในบ้านแล้วออกมาพูดว่าอ้าวสามีเขายิงเมียเสียชีวิตแล้วแต่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปนะคะจนกระทั่งตำรวจกับกู้ภัยมาทีนี้ลูกชายของเพื่อนบ้านได้ยินประโยคนึงจากฝั่งสามีหลังจากที่ยิงแล้วเนี่ยค่ะพูดว่าเคยให้โอกาสหลายครั้งแล้ว
เรื่องนี้มาจบตรงที่พ่อของผู้ชีวิตเป็นคนบอกเนี่ยน้องไบรท์
บอกลูกสาวทะเลาะกับลูกเขยบ่อยก่อนหน้านี้ลูกเขยโดนจับคดีจำหน่ายยาเสพติดติดคุกอยู่ประมาณ 6-7 ปีเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ประมาณ3 ปีสาเหตุหลักๆเท่าที่ลูกเขยเล่าให้ฟังก็คือลูกสาวติดการพนันค่ะเอาเงินของสามีไปปั่นสล็อตเสียเงินครั้งละเป็นแสนแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าจะถึงขั้นฆ่ากันตายคือเงินที่เสียการพนันลูกสาวเนี่ยบอกว่าสามีได้มาจากการค้ายาเสพติด พ่อของฝั่งภรรยาฝั่งเมียก็บอกว่าเคยบอกลูกสาวแล้วให้เลิกเล่นการพนันแต่ไม่ยอมจนกระทั่งมันมาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
โอ้ย
ยังไม่เจอตัวฝ่ายสามีนะคะ
ยังสร้างไม่เสร็จด้านข้างยัง
ท่านผู้ชม